โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจ เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม สถานีตำรวจภูธรเมืองเลย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้
ผมมีความ ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดอบรมโครงการ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไข ปัญหาของประชาชนในระดับสถานีตำรวจเพื่อสนับสนุน การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม เจ้าที่ตำรวจนะครับของสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านช่วยกันนะคือช่วย ไม่ใช่ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ช่วยชุมชนของของเราเองนะครับ ยาเสพติดนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆนะ ไม่ใช่เฉพาะยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ เหตุเกี่ยวกับทรัพย์นะครับ เหตุเกี่ยวกับ ชีวิตร่างกายหรือว่าบุคคลอื่นเข้ามาในหมู่บ้านของเรา ในที่จะก่อเหตุในทางที่ไม่ดี
หักผม ไฮ สะสม ไฮ หะหัน ฮีฮา
ไม่ต้องไปลูบขาข้างๆขาตัวเอง บางคนหลงนั่งติดกันไงไปลูบขาคนอื่นก็จะฟ้องเอาเนี่ยอย่าลูบลูบลูบแล้วก็ฟัน เอาเดี๋ยว อ่าทำไปเลยฮะทีนี้ผมจะดู อ้าวเปลี่ยนข้างบ้างครับทีนี้เปลี่ยนข้างข้างหนึ่งทุบข้างหนึ่งแบะฮะลูบ เตะครับพี่
ประสานงานตำรวจยังไงบ้าง แล้วผมก็จะพูดเรื่องปัญหาที่ มันเกิดเป็นภาพรวมๆของ ของบ้านเรานะหนึ่งเลยเราจะได้ เรื่องที่ไม่รู้ก็อาจจะได้รู้นะครับ และเรื่องที่รู้อยู่แล้วก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะควรจะ ประสานงานแล้วก็ติดต่อหรือก็เข้าไปแก้ปัญหายังไงนะครับ อยากให้เจ้าหน้าที่ลงไปช่วยเนี่ยจะช่วยยังไง จะเอาข้อมูลอะไรบ้างมาคุยกันนะครับ ไม่มีความระงับยับยั้งชั่งใจตัวเอง เพราะมันสมองเนี่ยมันจะมีอยู่หลายส่วน มันทำหน้าที่ต่างกันนะครับ แต่ส่วนที่มันถูกทำลายก็คือสมองที่ควบคุมเรื่องความคิดนะครับ ความคิดความรู้สึก
นะ เมื่อเราดูแลครอบครัวเราดีแล้ว เราก็มาดูแลชุมชนร่วมกัน ช่วยเหลือ นะครับผู้อื่นหรือชุมชน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นะครับทุกคนนี่คือจิตอาสา
ครับครับหนึ่ง เรียบร้อยครับ ครับวันนี้ก็อบรมเสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ใหญ่เนาะนะครับ
ครับ
จากการอบรมวันนี้ผู้ใหญ่ ได้อะไรบ้างครับวันนี้
ก็ได้ความรู้เนาะแล้วก็ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในการส่วนร่วมกับโรง
ครับ
พักของเมืองเลยเนาะสถานีตำรวจเมืองเลยเราก็จะไป ทำในหมู่บ้านนะตามที่แผนผู้การให้เนาะว่าเราจะทำยังไง ครับ
แล้วคิดว่าในการอบรมครั้งนี้เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรในชุมชนเราได้อะไรบ้างครับ
ว่าได้เยอะนะครับทั้งป้องกันยาเสพติดพวกรถแว้น การก่อกวนในชุมชนเนาะ เราก็จะพยายามทำ
ก็ใน ส่วนของภาคีเครือข่ายเนาะในการมีส่วนร่วมของประชาชนก็เราก็จะมีช่องทางการสื่อสารเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์ใช่ไหมผู้ใหญ่มีช่องทางอะไรครับหนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่า ครับ ไลน์ กลุ่ม หนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่านะครับที่เราสร้างไลน์กลุ่มกันไว้เนาะผู้ใหญ่ก็สามารถแจ้งเหตุเหตุด่วนเหตุร้ายภายในภายในช่องทางที่เรา
ครับ
ตั้งไลน์กลุ่มกันไว้เนาะแล้วก็อีกทางหนึ่งคือ
ได้ได้อืม
เหตุด่วนเหตุร้ายก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับในกรณีฉุกเฉิน
หนึ่งเก้าหนึ่งกระทรวงครับแล้วก็ตำรวจป้อมที่อยู่ใกล้ที่สุดเนาะ
นะครับ อ่าสายตรวจตำบลนะครับสายตรวจตำบลนะครับก็สามารถโทรแจ้งได้โดยตรงเลย
สายตรวจตำรวจ ครับครับ
นะครับ